เฮ็ดตอนน้อยๆ ดอก โอ้ย คำใหญ่ๆ โลด สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องป้องปายบ้านเฮาสู่ผู้สู่คน มาพ้อกับสาวต่ายคือเก่าพี่น้องจ้า มื้อนี้คิมมี่กลับมา สวัสดีค่ะสิลูก สวัสดีจ้า <laughs> มื้อนี้สาวต่ายกับคิมมี่พาพี่พาน้องเฮามากินนี่แหละพี่น้อง ปิ้งปีกไก่บนเด้อพี่น้องเด้อ หมักไอ้พริกแกง พริกแกงไอ้พะแนง กับส้มตำเผ็ดๆ พี่น้อง ตำลาว เฮ็ดตอนน้อยๆ ดอก อุ้ย คำใหญ่ๆ โลด แซ่บ บ่เผ็ดเด้อล่ะ แต่ว่าหอม หอมพะแนงแหม มา คิมมี่น่าสิกินได้อยู่ แซ่บบ่ แซ่บบ่จ้ะ คิมมี่กินเค้ก 4 โมงแล้ว ไปเลิกเรียนมาว่างั้น
Apples.
มาฮะ น้ำองุ่น องุ่นลูก คิมมี่พูดองุ่นสิ องุ่น แซ่บ <laughs> หอม แซ่บ หัดให้เว้าอีสานอยู่ แซ่บ อันภาษา ไม่เอาไก่ไหม อร่อยไหมคะ แซ่บบ่ แซ่บบ่ ไม่ต้องตอบว่าแซ่บจ้ะ ไปแล้ว ไปหาพ่อพอละ หอม หอมพะแนงเลยพี่น้อง หอมเครื่องแกง เธอเอาไก่ไหมคะ แซ่บคัก ตำบักหุ่งกับเผ็ดๆ เผ็ดๆ นัวๆ ค่ะ พันตำบักหุ่ง มื้อวานสาวตายก็เฮ็ดคลิปเด้อพี่น้องจ๋า แต่ไมค์มันเสียแหม เมื่อวานนี่เฮ็ดซุปหน่อไม้ โอ้ แม่น หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น เสียดายว่าซั่น แต่ว่าก็บ่เอาลงเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่แฟร์เนาะ บ่แฟร์กับท่านผู้ชม แต่เฮ็ดใหม่ก็ได้ดอกวิดีโอเนาะ มื้อนี้ก็เลยเฮ็ดเมนูใหม่ ง่ายๆ เนาะ แซ่บ ขึ้นน่องมันเนาะ น่องน้อยเขาเอิ้นปีกไก่บนพี่น้อง ไปซื้อปีกไก่ทอด เขา เอ้า เขาคือเอาน่องไก่ให้ บอกว่าปีกไก่ว่าซะ เรียกว่าปีกบนไก่ พ่อเพิ่นซื้อแลมมา เนื้อแกะ ย่างเนื้อแกะ กับมันบดมั้ง ซี่โครงแกะพี่น้อง ซี่โครงไก่เอาไปทุบๆ แล้วก็หมักซุปเป็นเกล็ดขนมปังทอด มันฝรั่งบด มันฝรั่งก็เอาฝานๆ ตอนสี่เหลี่ยม ไปต้ม ต้มสุกแล้วก็มาบดใส่อันบัตเตอร์ เกลือ เอาหยอดนมใส่หน่อยนึง แล้วก็บดบดบด ซิมรสเบิ่งแซ่บก็น่ะ เด็กน้อยมักมักมันบด เบิดพี่น้อง รสพอดีกันพอดี ไก่ก็เบิด ตำบักหุ่งก็เบิด สุดยอดเลย ข้าวก็ติดมือ ข้าวอุ่น อุ่นสองรอบแล้วพี่น้อง กินบ่เบิด กินผู้เดียว บางเทื่อเด็กน้อยบ่กินนำ ไปแล้วพี่น้องจ๋า ไปแล้วก็ลาพี่ลาน้องเข้าไปละ ไปเฮ็ดเวียกต่อก่อน โอ้ย มีแต่แนวยากๆ จักยากหยังแต่ละมื้อแต่ละเว็น ค่ำไวไวพี่น้อง แป๊บเดียวเนาะ เร็วก็ผ่านไป เวลาผ่านไปเร็วเหลือให้ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่ติดตามรับชมสาวต่าย ขอให้มีความสุขหลายๆ พี่น้องจ๋า หวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาสู่สิ่งสู่อย่าง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ บ๊ายบายจ้า